ไม่ได้ก็ดูดูเอา
เอ้ จะดูเอาแล้วกัน
ดูเอาแล้วกัน
ไม่ต้องบรรยาย
เออ
นะความลำบากมันเป็นยังไง
อะไรก็ต้องรอ
นะ นี่
อะไรก็ต้องรอจากมหาสมุทรแอตแลนติก้อ่ะคิดดู
โอ สุดยอด
ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
แต่ถามว่าแค่นี้มัน พอเปล่าไม่พอหรอกผมว่า เยอะไป
โอ้ยไม่ทันแล้ว อย่าให้เขาขับรถมาเอา
เน่เน่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเนี่ยสาวๆนน อ่า ครับ นี่สองลำนี่ยังเอาไม่อยู่นะ
เออ
ทิ้งให้มันเยอะๆกินให้มันเยอะๆนะ
เก็บ
ฝากไว้คิด
เก็บจนเรือพัง
นี่เหลือพังสองลำแล้ว
อะไรก็มายาก
โอ้โห เวลาจะเบิกเนี่ยโอ้โห